พระเจ้าตากสินซึ่งขณะนั้นอาจเป็นเพียงพ่อค้าคารวานเร่ร่อน ท่านใช้กลอุบายใดจึงก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองตากได้ เมื่ออ้างอิงตามข้อมูลที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด ในเชิงกลยุทธ์แล้ว พระยาตากสินมีการวางแผนได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน จนพลิกบทบาทจากสามัญชน ให้เป็นหนึ่งในขุนนางคนสำคัญได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง ทำไมพระเจ้าตากจึงต้องเลือกเมืองตากในการสร้างฐานอำนาจของตนเองขึ้นมา สวัสดีครับ พบกับรายการพิชัยสยามยุทธ รายการที่จะนำเรื่องราวของประวัติศาสตร์การยุทธที่เคยเกิดขึ้นในสยามประเทศ มาร่วมการศึกษาและวิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์ร่วมกันว่า อะไรคือเหตุและปัจจัยให้อริยบุคคลเหล่านั้นชนะการทำศึกได้ ดำเนินรายการโดยณัฐพงศ์ อินต๊ะริด EP แรกของซีซั่นนี้จะขอนำเสนอกลยุทธ์การทำศึกของบูรพกษัตริย์ที่เรารู้จักกันดี นั่นคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นผู้กอบกู้บ้านเมืองจากการล่มสลายในคราวเสียกรุงศรีครั้งที่สอง เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2310 นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในช่วงเหตุการณ์ที่ทำให้อาณาจักรหนึ่งซึ่งเคยสร้างความยิ่งใหญ่หรือว่ามีความแน่นแฟ้นเป็นปึกแผ่นมาหลายร้อยปี มันต้องล่มสลาย ซึ่งการล่มสลายครั้งนั้นเนี่ยทำให้ชนชาติที่เรียกตัวเองว่าเป็นชาวสยามแทบจะไม่มีแผ่นดินให้อยู่นะ เพราะว่าโดนรุกรานโดยทหารพม่า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่อาจต้องเคยได้ยินมาบ้างนะ แน่นอนว่าเรื่องราวของพระเจ้าตากนั้นมีคนนำมาเขียนเป็นหนังสือและจัดทำเป็นหนังเป็นละครรวมถึงนำเสนอผ่านสื่อต่างๆกันอย่างมากมาย ในมุมหนึ่งเราอาจทราบกันดีแล้วว่าพระราชประวัติของท่านค่อนข้างมีความคลุมเครือพอสมควร ดังนั้นเราจึงไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดนักว่าสรุปแล้วตำนานของท่านเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ คงต้องรอให้นักประวัติศาสตร์ศึกษาหาคำตอบกันต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่จะพูดถึงกันจริงๆก็คือกลยุทธ์ที่ท่านใช้ในการรบ ซึ่งผมจะนำเสนอเนื้อหาตั้งแต่ช่วงก่อนกรุงแตกไปจนถึงช่วงที่ท่านสามารถก่อตั้งกรุงธนบุรีได้สำเร็จ ว่าท่านใช้ยุทธศาสตร์อะไรหรือใช้กลยุทธ์อะไรบ้างในการรบ แล้วมันได้ผลจริงแค่ไหน อะไรคือจุดแข็งจุดอ่อนของกลยุทธ์นั้น ซึ่งผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีกี่ EP นะครับ แต่จะขอ เรียนท่านผู้ฟังก่อนว่า เนื้อหาส่วนใหญ่ผมจะอ้างอิงตามพงศาวดาร แต่ก็จะมีการนำมาจากหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับ พระราชประวัติของท่านบ้าง หรือว่าตามบทวิเคราะห์ต่างๆบ้างนะครับ จากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะนำข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมารวบรวมมาสกัดเป็นกลยุทธ์ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ถึงกระนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอดังต่อไปนี้เนี่ย ก็ยังไม่สามารถ ฟันธงได้ว่าจริงเท็จอย่างไร เพียงแค่นำเสนอไปตามหลักฐานที่ผมหาได้เท่านั้น ส่วนท่านผู้ฟังจะเชื่อถือหรือไม่ ต้องใช้วิจารณญาณพอสมควร ก็ฟังเอาพอสนุก ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมีแนวคิดหรือว่าข้อคิดอะไรแอบแฝงมาก เมื่อพร้อมแล้วก็มาร่วมกันศึกษา กันได้เลยครับผม พิชัยสยามยุทธตอนกลศึกพระเจ้าตากสินมหาราช สถาปนาสู่เจ้ากรุงธนบุรี EP ที่ 1 กลยุทธ์สำคัญในไม่สำคัญ เมืองตาก จุดยุทธศาสตร์สร้างฐานอำนาจพระเจ้าตากสิน เกิดข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับพระราชประวัติช่วงต้นพระชนชีพของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เนื่องจากหลักฐานที่กล่าวถึงพระองค์มีเพียงน้อยชิ้นนัก และยังไม่สามารถปฏิปต่อให้มีความแน่ชัดได้ ซึ่งในหมู่นักประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้าเรื่องราวของพระองค์ในช่วงต้น ต่างมีความเห็นแยกออกไปหลายแนวคิด แต่ละแนวคิดก็ล้วนมีหลักฐานและก็ มี สิ่งที่เขาค้นคว้าหามาได้เพื่อมา ยืนยันแนวคิดของตัวเองนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะขอเสนอแนวคิดที่สำคัญ 2 แนวคิด ซึ่งเป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับช่วงต้นพระชนชีพของท่านนะครับ มีทั้งที่เขาว่ากันว่าและก็มีทั้งที่พงศาวดารกล่าวไว้ รวมถึงก็ยังมีทั้งฉบับอื่นๆที่มีการเอามาแต่งเสริมเติมแต่งให้มันดูมีอรรถรสมากขึ้น ทำไมผมถึงต้องเล่าถึงช่วงต้นของท่านก่อนนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเราก็ต้องมีการปูพื้นกันก่อนว่าที่มาที่ไปของท่านเป็นอย่างไร แต่ก็จะขอเล่าพอเป็นพิธีก่อน แนวคิดแรกผมขอตั้งชื่อให้ว่าฉบับตำนาน เชื่อหรือเปล่าครับว่าตำนานที่เรารู้จักกันอย่าง แพร่หลายเกี่ยวกับพระเจ้าตากสินมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าอภินิหารบรรพบุรุษ เชื่อกันว่าเขียนโดยกสรกุหลาบหรือ คุณกุหลาบตาฤษณานนท์ ตีพิมพ์เมื่อปีพ.ศ.
2473 หลังสิ้นราชการของพระเจ้าตากไปแล้วกว่า 148 ปี ในหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษได้กล่าวถึงช่วงต้นพระชนชีพของสมเด็จพระเจ้าตากสินไว้ว่า ในปลายแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีชาวจีนอพยพชื่อไหฮอง มาอาศัยอยู่บริเวณกำแพงเมืองพระนครศรีอยุธยาใกล้บ้านพญาจักรี จีนไหฮองผู้นี้มีความสามารถในเรื่องการค้าขายจนพญาจักรีตั้งเป็นขุนพันในอากรบ่อนเบี้ย ก่อปลอด้วยภรรยาทาสชายหญิงและทรัพย์สมบัติโดยสมบูรณ์ จีนไหฮองมีภรรยาอีกเป็นหญิงชาวไทยชื่อนางนกเอี้ยง ครั้นเมื่อนางนกเอี้ยงตั้งท้องได้10 เดือน ก็คลอดบุตรชาย1คนในจุลศักราช 1095 หรือราวปีพ.ศ. 2277 เด็กทารกคนนี้มีรูปพรรณสันฐานงดงามถูกต้องตามตำรา เมื่อทารกคลอดออกมาบัดนั้นอากาศก็ปราศจากเมฆหมอก ไม่มีฝนตกลงมาสักหยด แต่กลับบังเกิดอสุนีบาตผ่าลงมาที่แห่งห้องทารกคลอดนั้น แต่ทารกกลับอยู่รอดปลอดภัย ครั้นทารกคลอดได้เพียง3 วัน ก็มีงูเหลือมใหญ่เข้าไปขดเป็นทักษิณาวัตรอยู่ในกระด้งโดยรอบทารก จีนไหหองเห็นดังนั้นก็ตกใจ กลัวจะเป็นลางร้ายแก่บิดามารดาตามคติความเชื่อของชาวจีน จึงคิดนำทารกไปทิ้งเสีย เมื่อพระยาจักรีทราบเรื่องจึงรับเอาบุตรจีนไหหองมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และตั้งชื่อให้ว่าสิน พระยาจักรีเลี้ยงดูเด็กชายสินเป็นอย่างดี พออายุได้9 ขวบก็ส่งไปเรียนที่สำนักพระอาจารย์ทองดีมหาเถระวัดโกษาวาส ในหนึ่งว่าวัดคลัง เด็กชายสินเป็นคนเฉลียวฉลาด พออายุได้13 ปีก็ริอาจเป็นเจ้ามือตั้งบ่อนถั่วในพระอารามสงฆ์ขึ้น เขาชวนเด็กวัดเล่นพนันกันสนุกสนาน เมื่อพระอาจารย์ทองดีจับได้จึงลงโทษหนักด้วยการมัดมือคร่อมกับบันไดน้ำทำประจาน ตั้งแต่หัวค่ำจนเวลายามเศษหรือเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ พระอาจารย์ทองดีเพิ่งระลึกขึ้นได้ว่า มัดเด็กชายสินไว้ ซึ่งในช่วงนั้นน้ำก็ขึ้นสูงแล้ว กลัวเด็กชายสินจะจมน้ำ จึงเดินไปที่ท่าน้ำพร้อมกับพระสงฆ์อันมาก ครั้นถึงบันไดก็เห็นน้ำท่วมตลิ่งแล้ว จึงสั่งให้พระสงฆ์เที่ยวจุดไฟหาเด็กชายสินก็พบเด็กชายสินที่ริมตลิ่ง มือยังไม่ติดอยู่กับบันได แต่บันไดหลุดถอนออกมาทำให้เด็กชายสินรอดปลอดภัยอย่างน่ามหัศจรรย์ พระสงฆ์ทั้งหลายจึงพากันทำนายว่า เด็กชายศิลป์ผู้นี้มีบุญบารมีสูงนัก ภายภาคหน้าคงได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแน่แท้ เนื้อหากล่าวต่อไปว่าเมื่อเด็กชายศิลป์เติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม พระยาจักรีได้นำพาตัวเข้าไปรับราชการ เป็นมหาดเล็กของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก่อนบวชอีก3 พรรษา เมื่อสึกออกมาก็ถวายงานรับใช้จนเติบโตขึ้นในวงราชการสมเด็จพระเจ้าเอกทัตเพราะเป็นคนมีสติปัญญามาก จึงสร้างความดีความชอบเป็นที่พอพระทัยแก่สมเด็จพระเจ้าเอกทัตประจวบเหมาะกับช่วงเวลานั้น หลวงยกกระบัดเมืองตากถึงแก่กรรมลง ทำให้ตำแหน่งว่างเปล่ามาช้านาน จึงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้นายศิลป์มหาดเล็กดำรงตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัดเมืองตากสืบมา เนื้อเรื่องต่อจากนั้นก็เข้าสู่ห้วงเวลาแห่งการเสียกรุง และการกลับมากู้บ้านกู้เมืองของพญาตากสิน ซึ่งเป็นช่วงเหตุการณ์ที่มีการกล่าวถึงในพงศาวดารเป็นส่วนใหญ่ จะเห็นว่าเนื้อหาในหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษกล่าวถึงช่วงกำเนิดของพญาตากสินได้เหลือเชื่อราวกับอยู่เหตุการณ์ก็ไม่ปาน ซึ่งเนื้อหาในหนังสือนี้มีผู้นำมาดัดแปลงเขียนเป็นวรรณกรรมในยุคหลัง จนมีลักษณะเป็นตำนานกึ่งจริงกึ่งเท็จยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจริงแท้ประการใดนะ ถ้างั้นเรามาต่อกันที่ แนวคิดที่2เลยว่า เขากล่าวไว้อย่างไรนะครับ แนวคิดที่2ก็คือเป็นแนวคิด ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลย เป็นแนวคิดที่ว่าพญาตากท่านอาจเคยเป็นพ่อค้าเทียมเกวียนมาก่อน สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือในภายหลังมีคนออกมาตั้งบทวิเคราะห์กันเยอะว่า พญาตากสินท่าน อาจเคยเป็นพ่อค้าคาราวานมาก่อน แล้วนักประวัติศาสตร์หลายท่านก็เริ่มเบี่ยงเบน ไปตามแนวคิดนี้กันแล้ว เนื้อหาจากพระราชพงศาวดารฉบับพันจานุมาตรเจิม ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้ชำระเมื่อ ราวปีพ.ศ. 2338 ซึ่งเป็นฉบับที่ มีความเป็นไปได้ที่สุดว่าผู้ชำระอาจอยู่ร่วมสมัยเดียวกันกับพระเจ้าตากสินนะซึ่ง พงศาวดารฉบับนี้ก็เขียนขึ้นหลังจากที่พระเจ้าตากสินเนี่ย ทรงสวรรคตไป ไม่ถึง10 ปีนะครับ จึงเป็นฉบับที่นักประวัติศาสตร์มีการกล่าวอ้างถึงมากที่สุดก็ไม่ได้เขียนถึงพระราชประวัติในช่วงต้นของพระเจ้าตากสินมากนัก บอกไว้เพียงว่า เดิมชื่อจีนเจ้งเป็นพ่อค้าเกวียนมีความชอบในแผ่นดินได้ไปเป็นผู้สำเร็จราชการอยู่ณเมืองตากเพียงประโยคสั้นๆทำให้เกิดการวิเคราะห์ต่อมาว่า แท้จริงในช่วงต้นพระชนชีพของพญาตาก ท่านอาจเคยเป็นพ่อค้าเทียมเกวียนมาก่อนจริงๆสอดคล้องกับพระราชพงศาวดารอีกหลายฉบับเช่นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับปลีก 2/ก101 ระบุว่า ขณะนั้นยังมีบุตรจีนคลองสวนพลูคนหนึ่งขึ้นไปค้าขายอยู่ณเมืองตากหลายปี อีกทั้งยังสอดคล้องกับคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมที่ว่าเรือระแหงแขวงเมืองตากแลเรือหางเหยี่ยวเมืองเพชรบูรณ์ นายมะบรรทุกครั้งกำยาน เหล็กหางกุ้ง แหลกล่ม แหลกน้ำพีใต้หวายชันน้ำมันยางยาสูบเผาหนัง หน่องาสภาสินค้าตามเพศบ้านเพศเมืองมาจอดเรือขายตามแถวปากคลองสวนพลูพวกจีนตั้งเตาต้มสุราเลี้ยงสุกรขาย แลทำเส้นหมี่แห้งขาย1ชี้ให้เห็นว่าช่วงก่อนกรุงแตกมีพ่อค้าจีนไปค้าขายที่เมืองตากกันอย่างคึกคัก จึงมีความเป็นไปได้ว่าพญาตากสินน่าจะเป็นหนึ่งในพ่อค้าชาวจีนย่านสวนพลูที่เคยคุมกองคาราวานสินค้าไปค้าขายตามที่ต่างๆ ไม่ได้เข้าถวายตัวรับราชการเป็นขุนนาง แล้วจึงได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองตากอย่างที่หนังสืออภินิหารบรรพบุรุษได้กล่าวไว้ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือหลักฐานแทบทุกชิ้นต่างกล่าวคล้ายกันว่าพญาตากสินเดิมเป็นเพียงสามัญชนคนธรรมดาที่ไต่เต้าตัวเองจนมีอำนาจและสามารถกอบกู้บ้านเมืองจากการรุกรานของทหารพม่าได้สำเร็จจนแผ่นดินกลับมาเป็นปึกแผ่นได้อีกครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในช่วงปลายอาณาจักรอยุธยาไม่ได้จำกัดอำนาจไว้เพียงแค่ในหมู่เจ้านาย และเชื้อพระวงศ์ระดับสูงเท่านั้น แต่สามัญชนที่มีสติปัญญาและความสามารถก็อาจเป็นใหญ่ได้เช่นกัน หากวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้จะพบว่านับตั้งแต่ยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นต้นมาอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าถึงขีดสุด และต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงยุคของสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทำให้ปรากฏชื่อหัวเมืองศูนย์กลางปลายแดนขึ้นอย่างมากมาย เช่น เมืองนครราชสีมา เมืองกาญจนบุรี เมืองนครศรีธรรมราช เมืองจันทบุรี เมืองฝาง หรือเมืองสว่างคบุรี รวมถึงเมืองตาก หรือว่าเมืองระแหงด้วยนะครับ จึงเป็นการยากที่เจ้านายระดับสูงจะสามารถปกครองหัวเมืองเหล่านี้ได้ทั้งหมด ดังนั้นแนวคิดที่ว่าพญาตากอาจเคยเป็นพ่อค้าเทียมเกวียนมาก่อน จึงมีความเป็นไปได้สูงเช่นกัน เมื่อยึดข้อมูลดังนี้คำถามขั้นต่อไปคือ เหตุใดนายสินจึงเลือกเมืองตากในการเริ่มต้นเส้นทางสายการเมือง เพราะเมื่อเทียบกับหัวเมืองศูนย์กลางปลายแดนแห่งอื่น เมืองตากเป็นเพียงเมืองชายขอบเล็กๆ ที่แทบไม่ได้รับความสนใจจากส่วนกลางเท่าที่ควร อีกทั้งยังมีอาณาเขตติดกับรัฐพม่า ช่วงราชวงศ์คองบองในขณะนั้นทำให้มีความเสี่ยงที่จะถูกทหารพม่ารุกรานได้ง่าย จึงไม่ค่อยได้รับความสนใจจากเจ้านายอยุธยามากนัก กำพล จำปาพันธ์ได้เสนอไว้ในบทความชื่อ เมืองตาก วงเล็บเปิด เมืองตากของพระเจ้าตากวงเล็บปิด ใครว่าเล็ก หัวเมืองศูนย์กลางปลายแดนในลุ่มแม่น้ำปิง กับความสัมพันธ์บนเส้นทางสามแพร่งไว้ว่า เมืองระแหงมีจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางการเมืองและได้เปรียบทางการค้าอยู่มาก เนื่องจากมีเขตแดนตั้งอยู่ปลายสุดของราชอาณาจักรอยุธยาในลุ่มแม่น้ำปิง ขึ้นเหนือไปเป็นเมืองสร้อย วงเล็บเปิด ซึ่งจมบาดาลอยู่ใต้เขื่อนภูมิพล วงเล็บปิด ถัดไปอีกเป็นเมืองเถิน ถือเป็นเขตล้านนา ส่วนทางทิศตะวันตกเป็นด่านชายแดนแม่สอดติดกับพม่าที่มายะวดี เมืองระแหงจึงเป็นชุมทางสามแพร่ง อยุธยา ล้านนา พม่ามอญ ก่อนเดินทางไปค้าขายยังต่างแดน นอกจากเป็นจุดยุทธภูมิที่ดีในการตั้งพักสินค้าแล้ว เมืองระแหงยังเหมาะแก่การเริ่มต้นอาชีพราชการสำหรับขุนนางรุ่นใหม่ที่ต้องการเติบโตในวงราชการ เพราะหากศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ให้ดี จะพบว่ายิ่งขุนนางกินตำแหน่งสำคัญมากเท่าไหร่ ย่อมถูกจับตามองจากพระเจ้าแผ่นดินมากเท่านั้น เห็นได้จากตำแหน่งขุนนางชั้นผู้ใหญ่หลายคน ไม่ว่าตำแหน่งออกยากลาโหมก็ดี สมุหนายกก็ดี หรือแม้แต่ตำแหน่งเจ้าพระยาจักรีก็ดี ล้วนไม่มีใครอยู่ได้นาน เพราะมักพบเหตุเภทภัยทางการเมืองแทบทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้จึงมีส่วนให้นายสินตัดสินใจเลือกพื้นที่เมืองตากขึ้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการสร้างฐานอำนาจขึ้นมา เพราะมองในสายตาของพ่อค้าแล้ว เมืองตากสามารถเป็นได้ทั้งจุดเชื่อมต่อไปยังเมืองชายแดนอื่นได้ โดยเฉพาะการเดินทางผ่านมอตมะขึ้นไปยังอ่าวเบงกอล ซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญแห่งหนึ่งด้านการค้าในยุคนั้น อีกทั้งการเป็นเจ้าเมืองยังช่วยให้ท่านมีอำนาจคุมกำลังไพร่พล รวมถึงการออกนโยบายต่างๆ ซึ่งพ่อค้าไม่อาจทำได้ จุดสังเกตของแนวคิดนี้ก็คือ นายสินซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงพ่อค้าคาราวานเร่ร่อน ใช้กลอุบายใดจึงก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองตากได้ เพราะการจะเป็นเจ้าเมืองในอยุธยาก็ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆ เนื่องจากอยุธยาเป็นอาณาจักรใหญ่ มีประวัติยาวนานนับร้อยๆปี มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขสูงสุด ซึ่งมีอำนาจสั่งการได้เด็ดขาด อีกทั้งยังสามารถแต่งตั้งพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เป็นเจ้าเมืองลูกหลวงหลานหลวง ช่วยดูแลต่างพระเนตรพระกรรณได้ตามพระราชอำนาจ ทำให้เป็นเรื่องยากที่พ่อค้าเล็กๆจะเป็นเจ้าเมืองสักคนได้ กระนั้นใช่ว่าจะไร้หนทางเสียทีเดียว ข้อมูล ของศาสตราจารย์ดร.นิธิเอียวศรีวงศ์ซึ่งท่านได้เคยวิเคราะห์ไว้ในหนังสือชื่อการเมืองไทยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเอาไว้ว่า นายสินน่าจะเคยคุมคาราวานค้าขายไปทั่ว แล้วมีความสนิทสนมกับพญาตากคนเดิม โดยอาศัยความสามารถในการบริหารจัดการเรื่องการค้าภายในเมืองจนสำเร็จด้วยดี เมื่อพญาตากคนเดิมเสียชีวิตลง จึงได้เสนอตัวเป็นเจ้าเมืองตากคนต่อไป ศาสตราจารย์นิธิเสนอต่อไปว่าด้วยทักษะของนายสินที่มีความชำนาญหลายด้าน ทั้งเรื่องภาษาที่มีหลักฐานระบุไว้ว่าท่านพูดได้ทั้งภาษายวนหรือว่าภาษาเวียดนาม ภาษาลาว ภาษาจีน อีกทั้งยังมีความเก่งกาจเรื่องการวางแผนการรบ มีฝีมือในการต่อสู้ทั้ง เพลงดาบ หมัดมวย โดยเฉพาะเรื่องการรู้จักเส้นทางต่างๆเป็นอย่างดี เหล่านี้ล้วนเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับพ่อค้าเกวียนที่ต้องรู้เรื่องเหล่านี้ไว้เพื่อป้องกันตนเองจากโจรผู้ร้าย เมื่ออ้างอิงตามข้อมูลที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด ในเชิงกลยุทธ์แล้ว พญาตากสินมีการวางแผนได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน จนพลิกบทบาทจากสามัญชนให้เป็นหนึ่งในขุนนางคนสำคัญได้อย่างรวดเร็ว พญาตากสินใช้กลยุทธ์แบบการมีฐานที่มั่นของตนเองไว้ก่อน แล้วจะรุกรับขยับขยายอย่างไรก็สะดวกง่ายดาย พญาตากสินใช้เมืองตากเป็นพื้นที่พลิก เปลี่ยนแนวคิดครั้งใหญ่ในการสร้างฐานอำนาจ แม้ว่าข้อมูลในบางหลักฐานจะกล่าวอ้างว่าท่านวิ่งเต้นเพื่อรับตำแหน่ง แต่ก็เป็นการกล้าได้กล้าเสียอยู่ไม่น้อย เพราะนับว่าเป็นหนึ่งในกลไกที่ช่วยให้นายสินก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว และยังสามารถคุมความได้เปรียบทางการตลาดที่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมได้อีกด้วย สิ่งที่ท่านได้รับจากกลยุทธ์นี้จึงเป็นการวางแผนอย่างมีเป้าหมาย เพื่อสามารถครอบครองพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่มีผลต่อการครอบครองทรัพยากรของตนเองไว้ ด้วยการใช้จุดด้อยของเมืองตากที่เป็นเมืองชายขอบนอกสายตา พลิกแต้มหมากให้ตนเองได้เปรียบ หรือจะเรียกว่าเป็นการใช้กลยุทธ์แบบสำคัญในไม่สำคัญก็ว่าได้ การเดินหมากที่แนบเนียนนี้ชี้ให้เห็นว่าพญาตากสินมีพระเนตรที่ยาวไกลเพียงใด อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ที่รู้จักเดินเกมหมากได้อย่างชำนาญ เมื่อโอกาสรุกคาดมาถึง ท่านก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดมือไปอย่างง่ายดาย เนื่องจากสิ่งนี้เกี่ยวเนื่องกับตัวท่านโดยตรง เพราะในยุคสมัยที่สงครามเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเช่นนี้ ประชาชนย่อมได้รับความเดือดร้อนทุกหย่อมย่า จึงหาความมั่นคงให้ชีวิตได้ยาก ดังนั้นการชิงความได้เปรียบจึงเป็นสิ่งที่ผู้มีวิสัยทัศน์พึงกระทำ ยิ่งหากสิ่งนั้นเป็นการช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนของผู้คนหมู่มากได้แล้ว ทุกสิ่งล้วนดีงามทั้งสิ้น จึงขอจบ EP นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ